บอกแล้วไงอย่าผิวปากตอนคืนมันเป็นการเรียกวิญญาณ
อีหงอ ถ้ามันจริงเนี่ยป่านนี้ผีออกมาเต็มไปหมดแล้วเลิกบ้าสักทีเถอะแค่จัดรายการคนเดียวแทนอีเจมเนี่ยก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วไอ้บ้า
งั้นเราปลุกพี่เจมไหมพี่
ช่างมันเถอะจัดมาคนเดียวจนจะจบรายการอยู่แล้ว
งั้นเข้าสายต่อไปเลยนะพี่
มา
อังคารคลุมโปง
กลับมากับอังคารคลุมโปงครับเรื่องราวของเราในวันนี้โอ้โหพีคๆทั้งนั้นเลยเรื่องต่อไปไม่แพ้กันเลยแหละเพราะเป็นเรื่องหลอนเกี่ยวกับลิฟต์ของโรงพยาบาล สวัสดีครับคุณอู๋
สวัสดีครับ
เรื่องราวมันเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
คือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมา3-4 ปีได้แล้วครับ ตอนนั้นผมก็ยังซ่ามากครับ
ซ่ายังไงน้อง
ก็กลางคืนไม่หลับไม่นอนนะครับ ก็ซิ่งนะครับ
แว้นอย่างนั้นอะจะว่าตัวเองเป็นแว้นอย่างเงี้ยเหรอ
ครับบิ๊กไบค์ครับพี่
ยังไงไหนเล่าสิ
ใจมันได้อะพี่ตอนนั้นงานการนี่ผมไม่ทำเลยซิ่งรถอย่างเดียวเลยครับ จนคืนนั้นเป็นคืนวันอังคารครับ ผมจำได้ ฝนตกพรำๆผมนี่ก็อัดรถมาเต็มที่เลยครับ เทโค้งตรงรัชดา
โค้งในตำนานเลยนะน้องเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไม่เกิดครับพี่ก็ผ่านมาได้ครับ
อ้าวแล้วจะเล่าทำไมเนี่ย
แต่หลังจากนั้นนะดิพี่ พอพ้นโค้งมาแล้ว ผมดันมาเจอผัวเมียคู่หนึ่งเดินตัดหน้าครับ ผมอัดมาเกือบ200อ่ะพี่ ฝนก็ตกทางก็มองไม่เห็น ไม่ได้แตะเบรกเลยครับ ก็เลยซัดเข้าไปเต็มๆผมสลบไป3 วัน ผมตื่นขึ้นมา เพราะรับรู้ได้ถึงอะไรบางอย่างในห้อง มีใครบางคนอยู่ในห้องผม จริงๆ ผมเป็นคนไม่เคยเชื่อเรื่องผีเลย จนกระทั่งคืนนั้น
ผีผัวเมียที่คุณไปชนเขาใช่ไหม
เออนี่หมอเหรอครับ
ครับ แล้วนี่ก็พยาบาลครับ
เอ้า ไม่ใช่ผีผัวเมียตากฝนแล้วที่คุณเล่าอ่ะว่าเขาสองคนเนี่ยเปียกมันยังไงกันเหรอ
อ๋อ พอดีห้องน้ำชั้นสองเนี่ยท่อมันแตก
ผัวเมียตัดหน้ารถ ผมอาจจะตาฝาดไปเอง
เป็นยังไงบ้างครับ ยังปวดตรงไหนอยู่ไหม โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวหมอขอตรวจก่อนนะ ที่นี่มันเก่ามากแล้ว อะไรอะไรมันก็จะพังไปหมด แต่ที่สำคัญนะ มันมีประวัตินะครับ คุณอยากฟังไหม หายใจเข้าลึกๆครับ
ผมว่าผมไม่อยากฟังอะครับ
หมอได้อยู่ที่นี่มานานนะ ได้ยินได้เห็นอะไรมาก็เยอะ อย่างเช่น เรื่องของพยาบาล
คุณหมอคะ
มีอะไรคุณพยาบาล
คือว่าคนไข้ ความดันปกติค่ะ
พยาบาลยมเธอเคยประจำอยู่ที่นี่ คุณฟังชื่อเธอแล้วก็จะรู้สึกแปลกๆใช่ไหมครับ เธอชื่อยม
ขอโทษค่ะ
ผมว่าผม ไม่อยากฟังครับหมอไม่เล่าได้ไหมครับ
นี่แต่หัวใจของคุณเนี่ยเต้นแรงขึ้นนะ เป็นอะไรไปเปล่า
อ้าวก็
หรือว่า ชื่อพยาบาล
ฮะ
ยม
หมอคะ
นี่แค่สลับคำนิดเดียวนะ มันก็จะอ่านว่า
คุณหมอเราไม่ควรพูดถึงเธอในคืนนี้อะค่ะ คืนไหนก็ได้ค่ะแต่ไม่ใช่คืนนี้
วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ
19 ธันวาค่ะ มันคืออีกไม่กี่ชั่วโมงที่จะถึงเนี้ยค่ะ
บอกว่าอาการคุณนะดีขึ้นนะครับร่างกายคุณฟื้นตัวได้เร็วกว่าคนทั่วไปแค่3 วันแต่ว่าคุณดีขึ้นกว่าวันแรกที่มามากๆ
แล้วผมจะออกไปได้วันไหนครับ
หมอว่าไว้คุยกันอีกทีดีกว่า แต่ว่าคืนนี้ คุณต้องหลับให้สนิท ไม่ว่าจะได้ยินอะไรข้างนอกนั้นอย่าออกไปเด็ดขาดนะครับ บอกคุณพยาบาลนะครับถ้าอยากได้อะไร
เหี้ยอะไรวะ อะไรของมันวะ โอ้โห มาทำไมเงียบๆเนี่ยตกใจหมด มา อะไรนี่เจ็บไปทั้งตัวแล้วนี่จะมาตีกันอีกเหรอ
ทำไมเองทำตัวแบบนี้ โตเป็นวัวเป็นควายยังไม่รู้จักคิด งานการไม่รู้จักหาทำ เอาเงินไปแต่งแต่รถซิ่ง ล้มมากี่ครั้งไม่รู้จักเข็ด
แล้ว มารู้ได้ไง อีเอิงบอกเหรอ หรืออีอิม อีเอิงแน่เลยถึง missed call มาเป็นร้อยเนี่ย
เอิงมันไม่ได้บอก ฉันรู้เอง
แล้วนี่มายังไงมาเองเหรอ ยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลย อีเอิง มึงอยู่หน้าห้องใช่ไหมมึงเข้ามาเลยมาเดี๋ยวกูจะด่าเฮ้ยอะไรเนี่ยมา
เองฟังม้านะ เองอายุเท่านี้แล้ว ม้าตีเองแบบเด็กๆไม่ได้แล้ว
ก็ใช่อะดิ นี่น่วมไปทั้งตัวแล้วยังจะมาตีกันอีกเหรอ
ตอนนี้เองต้องตีตัวเอง โตเป็นผู้ใหญ่ต้องเคี่ยนตัวเอง นั่นคือความแตกต่างระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ ถ้าเองตามใจตัวเองไปเรื่อยๆไม่เคี่ยนตีตัวเองมั่ง เองจะเป็นเด็กที่ไม่ได้เรื่องไปจนวันตาย วันนี้เองแค่เจ็บ ยังมีโอกาสแก้ตัว
ทำไม อยากให้โตแล้วใช่ไหม ได้ เมียก็ทิ้งป้าก็ไม่รักป้าก็รักน้องมากกว่าไอ้ลูกชั่วไอ้โง่ไอ้เลว
ใช้ตรงส้นนะ จะให้ความรู้สึกได้ดีกว่า เชื่อมา
อะไรของม้าเนี่ย ผมกินยานอนหลับไปง่วงมากเลย ขอนอนก่อนได้ปะ ม้ากลับไปเถอะ ให้เอิงพากลับไปก็ได้
ใช้ตรงส้นนะ เชื่อมา ถ้าไม่อยากให้อยู่ ไปก่อนแล้วนะ
อ้าวคุณ ผมบอกให้อยู่ไม่ทำไมไม่อยู่บนห้องแล้วทำไมเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้เว้ยลุกขึ้นมา
เหี้ยเลยวันนี้ โคตรโหด
ไม่ได้ จะหลับไม่นอนเนี่ยกี่ยามเนี่ย ไม่ได้
दिल झूम जाए ऐसी बहारों में।
กลิ่นลม โรงพยาบาล กลิ่นล้าง หลากหลายมาเยือน โรงพยาบาล ล้างยมบาล ล้างยมพยาบาล นางพยาบาล โรงพยาบาล
เฮ้ย มึงอย่าค้างนะเฮ้ย โอ้ โอ้ย เก่าทุกอย่าง ทีแอร์มึงเย็นเชียว โห มึงไม่มีที่ทิ้ง standee กันแล้วหรือไงวะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อ้าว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  มึงอย่าค้างนะเฮ้ย โอ้โห เหี้ยวิ่งใหญ่เลยชิบหายแล้ว โอ้ย ลิฟต์ขึ้นครับ ไวหน่อยเอ้ยลุงเอ้ย โอ้ยชีวิตกูเนาะ ไปรอบหน้าแล้วกันลุง
<laughs> เกือบไม่ทัน กายภาพบำบัด
เอาที่ลุงสบายใจเลยแล้วกัน
อโรคยา ปรมาลาภา ความไม่มีโรค เป็นลาภอันประเสริฐ ไปโดนอะไรมาล่ะ อย่าหาว่าลุงเสือกเลยนะ เห็นแบบนี้ นึกถึงหลานชาย วันวันหนึ่ง เอาแต่แต่งรถซิ่ง ไม่หางานทำ ซิ่งรถทั้งวัน แต่เอาจริงๆ ชีวิตมัน ก็น่าสงสาร ตอนมันเด็กๆ มันน่ารัก กำลังจะไปลุ่งเลย สุดท้ายพ่อก็ตาย พอพ่อตาย ก็ไม่มีใครส่งเสียให้เรียนโรงเรียนดีๆ ยิ่งโตมา ยิ่งซิ่งรถ ทั้งวันทั้งคืน จนคืนหนึ่ง ฝนตกพรำๆ มันซิ่งรถ เทโค้งผ่านแยกรัชดา มีคน วิ่งตัดหน้ารถมัน
เดี๋ยวนะลุง ใครตัดหน้า
ขึ้นลิฟต์มาคนเดียวเนี่ย ไม่กลัวเจอดีเหรอ
เอาดีๆผมถามว่าใครตัดหน้า
หืม
ลิฟต์นี่ก็ไม่ถึงไหนสักที
มีคนลือกันว่า เมื่อก่อน มีพยาบาลคนหนึ่ง เข้าเวรในคืนที่แม่เขา ป่วยหนักอยู่ที่บ้าน ด้วยความโชคร้ายของเธอ เธอเจอคนไข้ที่งี่เง่าขี้โวยวายแกล้งเธอทั้งคืน กดกิ่งเรียกเธอทุก2 นาที พอออกเวร เธอกลับบ้าน เธอได้เห็นแม่เธอ นอนตายอยู่บนเตียง เพราะยาติดคอ เธอย้อนกลับไปที่โรงพยาบาล แล้วย่องไปที่ห้องคนไข้ คนนั้น แล้วเธอก็
แล้วก็อะไร โอ้ย นี่ลุงจะเอาใช่ป่ะ
สงสัยเป็นสองผัวเมียกัน ที่วิ่งตัดหน้ารถ ในคืนฝนตก
ผัวเมียกันใช่ไหม
พยาบาลคนนั้นชื่อยม เธอย่องไปที่ห้องคนไข้จอมป่วน โปะยาสลบ แล้วพาขึ้นรถเข็น เข็นไปที่ลิฟต์ที่ซ่อมปรับปรุงอยู่ จากนั้น เธอเข็นรถ ลงไปในช่องลิฟต์ จากชั้น 9 ลงมาเละชั้นล่าง จากนั้น พยาบาลยม ก็โดด จากช่องลิฟต์นั้นตามลงมา คืนนั้น มันก็ตรงกับคืนนี้ ลิฟต์ตัวนั้น ก็คือ ปิดประตูถ้ายังไม่อยากตาย ปิดประตู ปิดประตู
ปิดแล้ว
ปิดประตู
ปิดแล้วกูปิดแล้วเนี่ย โอ้ โอ้ย โอ้
อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน โชคดีนะอู
รู้ชื่อกูได้ไงวะ พี่ครับ พี่ครับ พี่ ใครมันเอามาวางตรงนี้วะ เกลียดที่นี่ชิบหายเลย ดูดแม่งตรงนี้เลยแล้วกัน ใคร แว่ว ใคร ใครวะ มึงออกมาดิ อยากมีเรื่องเหรอ มาดิ ใคร มึงใครวะ
มันเขาบอกว่าร้านมันใหญ่กว่า นิดนึง ขึ้นนะครับ
เปิดสิวะ